ขับเลยอ่ะ
ด่านฟ้าไม่หนีนะ
โอ้
ไม่หนีนะแต่มันไม่มี
ไปไม่หนี
ไม่มี
ปืนอะ
กูหนีพี่
ก็แย่แล้วเนาะ
ไปไม่หนีกูหนี
อย่ามายุ่งอย่า ใช้นี่ว่ะ
ปัดไอ้ด้านในแล้วว่าไอ้ต้องทำยังไงอ่ะ
ไฟอ่ะ
เออ
มันใช้ไฟอ่ะพี่กลัวว่ะ
เฮ้ย
น้อง
นก
เจอแน่ขนาดเดียว
ดาดฟ้า
ฟ้าด้านฟ้า โนยาว
นี่ first aid bro
มียาให้ ดับเราดับละ
เอ๊ะข้างโดน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย
เออ มองมันไม่
หาไม่เจอ โอ้ยกูดิ หาไม่เจอ
มันก็หากูไม่เจอ
กูก็หามันไม่เจอ
ดึงอยู่นะดึงอยู่นะดึงอยู่ดึงอยู่
ไหนยาวะ
แม่ง มียาไหมพี่
แค่อันเดียวเลยอะ เดียว หัวจิตหัวใจเลย
โอ้โห
งานวัดเออะไร
ตะครูมี เฮ้ยเฮียตึกเดี๋ยวมีวะ
กูอยากได้เนี่ย
I got supplies.
<laughs> อารมณ์แบบเล่นเล่นไมน์คราฟแล้วเห็นเพชรอยู่ตรงนั้นอะ
รอเลย
<laughs> แล้วข้างมีลาวา
จะขุดอะ
อุ้ยกดผิด
Watch out!
โรงเรียนหนึ่ง
อุ๊ยหูฝาดหรืออะไรวะทำไม พี่ พี่จ๋า
เฮ้ย
ไม่ผ่านได้ผ่านดิ
ตกใจตกใจ
แบดบอย
พี่จ๋า
ตุ้งเลย แม่งเอ้ย เรียกพี่ไปก่อนอะ
ไม่ได้เลย
Watch out!
เจ็บเหรอ
เอ้ยวิ่งไม่พ้นว่ะ
เย้ย
โดนซ้ายโดดอย่า ตลกอย่าตลก
ตัวมันเจ็บตัวมันเจ็บ
โอ้ย สัตว์เอ้ย มึงเกือบเอากูแน่เมื่อกี้
ตกจังว่า มียาแบ่งก่อนหนึ่ง
กิฟมีกิฟมี
Inside ไม่กระตุกจัง ขอบคุณยายส้มครับ
ไม่มีคน เปิดโดน
ปะ พี่จ๋า
น้ำจะแตก
<laughs> ไม่ไหวแล้ว
พี่จ๋า นี่คืออะไร
ขอบคุณครับ You have people?
เหมือนจะไม่ครับ
ยาน่าจะมีผมว่า
Let's go.
กับนิ่งนะ
เฮ้ยรถใครเออจิ๊กซอว์
รถใหม่
อุ้ยกระตุก
มีคนมาทิ่มจิ๊กซอว์ตึกสูง
ตุกกระตุก
โอเค
ช้าค่อนข้างที่จะช้าอย่างมาก ฉันได้
เออ ขับไปน่าจะล่วงว่ะรถคันนี้
58แล้วนะ58แล้วนะแจ้งให้ทราบนะ58นะได้เล่นต่อนะครับ
ไป
<laughs>
ทำอะไรต้องคิดละ
อืม ต้องคิดหน่อยละด่านฟ้าอะไรตัวนึงถึงรถ
ที่ใครเขาเปลี่ยนน้อย
วันน็อกไอพุชชิงนะ อุ้ยไม่น็อก หัวตัว
อุ้ย
เน็ต อยู่บนหัวผมเลย
ขึ้นปรับใหม่
กี่ตัว
สามนะสองสามตัวเลยสองตัวตีนขึ้นสอง น็อกอันนี้ด่านฟ้าน็อก
โกโก้โก้
ดักผมชั้นหนึ่งตัวหนึ่ง มีอีกนะพี่
โอเค
ว่ากูบักซะแล้ว
มันไฟดักกันเลย
อืม
น่าจะชุบตัวข้างบน
มันพันยา
ข้างบนทำไปแล้ว
มันกันเน็ตนะ
Help!
อุ้ย
หึ
ไม่ยังไม่นะโอ้โหพระเจ้าเอ้ย
มารอยยิ้ม
แข่งใครเนี่ย
เอาดิเอาตรงหมดนะ รักเยอะ คุณตี้กัน แต่ย่อ
เสียเสียใจว่ะ
เดี๋ยวยัง
ลองมาเลย
กดเล่นคนเดียวได้นะเว้ยทันนะเว้ย
เฮ้ยมันเท่าไหร่ละโอเคเจอกันนะทุกคนรักนะจุ๊บจุ๊บ
เจอกันครับ
<laughs>
ชั้นสามกำเนิดเดี๋ยวห้องลึกสุด
ลังโหดเลยอะเมื่อกี้ดู
พี่เน็ตอะ ลุง
ไปแล้ว เอ้ยห้องขวาเหรอวะ ห้องขวา
เฮ้ย
ห้องลึกเลยเฮีย
ข้างล่างเหรอ ข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่างวะ
ใช่ใช่
ได้ไงวะมันกำอะ
เฮ้ย
<laughs>
เลียวเดียว
ขอสวนกระแส
ทันไหมวะเพิ่งออกไปตีหนึ่งไอ้เหี้ย
ไม่ทันหรอก ซีซั่นแล้ว59กดแบบ59เริ่มยังไม่ทันเลยหาไม่เจอ
มันที่กดสองคนไงมันเลยหายาก
อืม
แต่ปะ
ไปด้วย
มีเฟิร์สเอ็ดไหม ไม่มีแล้ว
มีครบละ
อืม
นี่ก็
ครบครบครบ
กอดก้นอะไร
อืม ในบ้านมีคน
มีคน
Watch out!
ผ่านฟ้าตัว
ด่านฟ้าตัวหนึ่ง
อยู่บันได
Help!
เจ็บมากน้องเจ็บมาก น้อง
Watch out!
โอ้โห
เหี้ยจริงๆมึง
ยังมาลากกูเนาะ
<laughs>
อีกสัตว์เอ้ย
โอ้ โห กูชอบจริงๆเลย
เอ้ยรถมาปะ
Watch out!
ไม่ได้ยิน
ใช่ใช่ใช่ เห็นเห็น ขับไปริมถนนขับไปละเมื่อกี้
อย่างชอบเลยว่ะ
<laughs> รอยยิ้มที่หายไป
ไม่กูสาโดดมาไวแล้วกูว่าไวแล้วแม่งไวกว่ากูอีกเหี้ย ไอ้สัตว์
ไม่เอาอะไรแล้วอ่ะ ก่อนจะก็เอาไปด้วยเลย
กลับเข้าวงไปแล้วล่ะ
มันบอกว่ากดไม่ได้แล้วไงพี่
โอ้โห
เฮ้ยบ้านเหินมีบ้านเหินมี ยังไม่เหินขึ้นไปเลย
เสร็จละ
โอ้ยสะพาน
ผมเอาบ้านฝั่งใกล้กันนะ
ฮะ เฮ้ยวิ่งลงมา
นี่ละ
ตึกตำรวจยิงมาวะ มีอีกนะเพราะว่าพี่เห็นอยู่แล้วตัวหนึ่งแล้วเพิ่งขี่รถขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง
สโมกเกิดลืมเลยหน้าเนิน
ได้วิ่งมาปะ
สู่ขวา
Watch out!
หลังกล้องมั้ง ไปหลังกล้องหลังกล้อง
ทำไป
เน็ต หลังบ้านซ้ายตัว
ทำไหนนะ
ระเบียงตัว ผมเน็ตระเบียง
อยู่หลังบ้าน เพิ่งหลอด น่าจะวนมาทางนี้ ระเบียงตัว
ระเบียง ยาก
ทำไปมันเจ็บเหมือนกัน
เสร็จแล้ว ยา
ดักอยู่อะ วิ่งเข้าไปแล้ว
เข้ามาครับ ห้องเล็กห้องเล็ก ห้องใหญ่นะ
โจ เฮ้ยรถมุฟ
กระตุกอ่ะ
เข้าวงมา
มันวางถังน้ำมันไว้ใต้บ้านเลย
เออ
ชั่นเหรอ
กลับเข้าวงต่อเลย
เนี่ยเข้าหลบ
เออ กาเพิ่มมาเลยอะ สามชั้นเปล่าไม่ก็หลงดังมา คันเดียว
ไม่ส่งมันมา
โอ้
ฉัน
โอ้ my god
ยิงใครวะ
ยิงกันอยู่
เฮ้ยบอกกันบอกกัน บอกกันบอกกันบอกกัน รัด มันจะไปรถเฉย
สองตัวชั้นสอง
ๆสามชั้นมีตัวหนึ่ง น่าจะ
บันไดตัวนึง ปัญญาอยู่บันไดเลย สามชั้น
เหลือแค่สามชั้น เฮ้ยติดตีนว่ะ
เฮ้ยเฮียติดรถ
เฮ้ยไม่โดนเหี้ย เล่นก่อนเดี๋ยวเดิน ผมคานหลบ หาหลบนี่
เออลบเน็ตดิ หลังกล่องเนี่ยมาได้อยู่ติดรถเหรอ
อืม
ที่อื่นอยู่
สัตว์ยังไม่โดนมันอยู่ข้างบนครับ ตายจะบอด ชั้นสามนะตอนอยู่ชั้นสองเสียงมันข้างบนอยู่
ใช่ใช่ใช่ โอ้ยเวนเน็ตไม่เข้า ชั้นบนเลย
เดี๋ยว ดักบันไดอะมันดักบันไดเลย
ใช่ใช่ใช่มุมดัก
เน็ตอะ
เน็ตมาเดี๋ยวรอเล่นหูน่าจะดับ
เน็ตไม่โดน
ตรงนี้สโมคขึ้นอ่ะ
มันโดนยิงน็อกอะ
เออตรงห้องน้ำมาสโมคขึ้นเมื่อกี้
เฮ้ยหินหน้าผม ตัวเดียว เห็นอยู่หลังต้นไม้
โอ้ยเฮียหลังคาขึ้นไม่ได้
หินเราวะ
ยังไม่เติม
ป่าบนขับรถ น่าอยู่หลังหินละ
มันมีหินอยู่ ล็อกซ้ายมาให้
ก็ลงเนินไปเลยอะ
ขวาบนมาเข้าบ้านแทนละ จอดบ้านตัวหนึ่งนะระวังด้วย
ที่เห็นตอนหน้าผมก็
กำลังมองให้ พอเห็นละเห็นละยิงให้ยิงให้ ขาดเม็ดเดียวเลยเคมาได้ ได้
คนเอานี่เลยเหรอวะ
เก็บของมัน
ไปสำรวจอะไรให้นาน มีมาฟ้า
ไป
มีมินิอยู่เลย
บ้านใกล้ไม่มี
ข้างหลังห้องน้ำ อยู่หลังห้องน้ำปะ
บ้านพี่ตัวนึง
ห้องน้ำ ที่เหลือในเมืองแล้วมั้ง เราวง เดี๋ยวเป็นเฮ้ย ข้างหลังมีคนเดินมา เฮ้ยมีตัวไอ้เหี้ย
ที่เดิมอ่ะ
ไหนวะเนี่ยนับเลยกัน
อืมอืม
อืม อืม เรียบร้อย
<laughs>
อุ้ย อุ้ยอยาเอา เรียบร้อย เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ไหลไปยังอ่ะ
เออ ปึ๊บปึ๊บอันมานับ ที่ NVR ต่อไป จะนอกวงอยู่แล้วมัน
อืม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 
ตุ้งตุ้งตุ้งซาโฮระ
เดี๋ยวเองตัดรถกูไปหมดเลยเหรอ
ไม่ใช่ป่ะ
อืมรถโดนตัดอ่ะ หมดไปได้อยู่ จวดใครวะนะ
อืมตึกครีมตึกซอครีมเปล่า ที่มันสมองจะตีข้ามกันจะตีกันนะมั้ง น็อกตัวหนึ่งตีจะเก็บ
โอ้ย
เอาแม่งเลย ไม่ได้อะไรอยู่ ทำไมเจ๊
สองกระบอก เสียบอะ ฝาก เฮ้ย เอ้า
โอ้โห
ยิงกูได้ไงวะ ยิงใต้ท้องรถมา
ตู้ตู้ตู้ เข้าหัวแล้วเมื่อกี้
เออเข้าหัวเลย สี่ไม่ได้เก็บประเดี๋ยวเพ่ ตีกันเลยสู
ตีซ้าย
ใกล้ลงแล้วครับ โอ้
ชุบตัวเองได้อยู่
โอเค นี่เรืออะไรยังไว โอ้ what the fuck man วงจักอะไรมึง
ก็ผมเสียว่ะ ลงเข้าข้างในก็ตามที
เฮ้ยมึงเห็นเหี้ยอะไรกูวะ มีสโมองนะเฮ้ย สี่ต้องตีอะ เกาะหมวกหมดแล้ว
สโมกมีสักสามลูกได้
พี่มีห้า
เกาะก็จะแตกให้เกาะแตกไปแล้วไม่ใช่แตก
หมดเหมือนกัน
โอ้โหที่คมเกินว่ะ พี่จนไอ้เหี้ย
<laughs>
พอได้ยังไม่วัดละ มันยิงตัวก็น็อกไอ้สัตว์ ใช่คมดอก เอ้ยยิงตัวน็อกเดียวน็อก ตีไปไหนวะตีเมื่อไหร่จะตีให้กูอะ แต่มันเข้าตึกไปแล้ววะมันแบ่งกันเล่นอยู่วะ ผมว่าใช่ว่ะ
อืม
เฮ้ยนี่
เฮ้ยยังวะยังอยู่กับบ้านบ้านส้ม
เฮ้ย
ลาดอะ ตีนั้นตายแล้วปะตีเนี้ย สี่อะ
ไม่ชัวร์น่าใช่นะ
เมื่อกี้มัน
ไอเอ็นวีที่อะไรนี่ก็ตีสี่นะ แล้ว ไม่เล่นเนี่ยกูตายแน่ละนอกเยอะ
เฮ้ยแล้วแม่ง เก็บแรงจ่าแล้วไอ้เชตีเฮียเนี่ย
เรียกเพลเยอร์ โน่เบลอ
ถ้าซ้ายขึ้นมายิงกูกูโกรธอะไอซีไอตำรวจ
ยัง โอ้โหยังติดปะตรงที่ยังไม่ติดนี่ใช่ปะ
ไม่ติดหินข้างหน้าติด
เออมีหินจ้ะ
แค่ข้าง เนินข้างหน้าก็ติดแล้ว แต่มันยังอยู่ได้นิดนึงอะดานฟ้า
เออเฮ้ยลูกกระบี่
ได้อยู่ ไปนอนเล่นหินข้างหน้าได้
ถ้ามีเกาะ ไม่ว่าไอ้ไม่มีเกาะแต่ผมเอารถไปตั้งเล่นเองที่เล่นหิน
ให้สมองให้ปะ
สโมองให้หน่อยก็ได้ซ้ายซ้ายอ่ะซ้ายซ้ายหน่อย นั่นแหละนั่นแหละ
โหแม่งล็อกรอเลยเฮีย
ได้ละ ผม
Watch out!
เฮ้ยไอ้เหี้ยสโมองขึ้นหน้ากูหน้าใกล้ ตัวซ้ายละ
สวย
มีตำรวจมาเครื่องนึง
ตายเลยเหรอ เพื่อนเราตายไปตัวหนึ่ง ตายหมดละ2-3อ่ะ
ลืมไปเหี้ยยืนไม่ได้ตีเหี้ยนี่ โอ้พี่ได้เก็บ airdrop ยังไง
ยัง
เก็บเลยก็ได้ถูกใกล้ละ หมดละ หาเลย ดูด่านฟ้าตัวหนึ่งล่าสุด มันต้องออกก่อนเราอะ
ได้อยู่มุมกูได้อยู่
ออกกับเราออกกับเราหลายขุมอะ
สโมกละ เน็ต3ลูก
ด่านฟ้ารอยิงด่านฟ้าหน่อยเดี๋ยว ต้องโดดละ ทุบไม่ทัน
โถมเน็ตไป
โอ้ตัว
Yes
ตุ้งตุ้งตุ้งซาโฮรา
Yes
VPE
ไก่สวยๆจ้า